สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2567 พี่น้อง มื้อนี้วันอังคารนะครับ เอาเจ้ายอดขุนพลนะครับ นกป่าเมืองกาญ ป่าศรีสวัสดิ์ อายุกรงนี่ 3 ปีพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขันโยนม่วนแฮงนะครับ แบ่งมาจากค่ายเพชรปฐมนะครับ ตัวล่าสุด ผมสิแหกวันอังคารขึ้นต้นไม้ซะก่อนพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลมแฮงครับ อยู่สมุทรปราการลมแฮงปานนี้ อยู่บ้านเฮานี่คือสิลมคักกว่านี้อยู่ดอก ก็สิเอาขึ้นพอเป็นพิธีแล้วพี่น้อง บ่เอาขึ้นโดนนะครับ เพราะว่ามันลมแล้วย้านเพนียดมันหล่นลง ปกติคันบ่ลมผมสิใส่ไว้หมดมื้อเลยเด้ครับ ต้องรอเบิ่งว่าลงไปข้างล่างแล้วเป็นจั่งใดครับ ตัวนี้คารมก็พอมีพี่น้องนะครับ โดนๆ มีอ่าง มีแต่พี่น้องมาถามราคานะครับ นกใหม่ผมก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง เว้ายากยากครับ เว้าราคานกใหม่นี่ คือจั่งเจ้าสุวรรณภูมินั่นล่ะ ผมแบ่งมาราคามันสูงแล้วนะครับ ผมก็เปิดสูงตามราคาแบ่งมา บัดนี้ถามว่านกมันสมกับราคาไปบ่ครับ บ่ เพราะว่ามันเป็นนกฝึกครับพี่น้อง เป็นนกฝึก คันไปเอาไปแล้วเนี่ย มันผิดหวังบัดนี้ บ่แม่นว่าแต่เสียชื่อซื่อๆ พี่น้องที่ซังผมนำจั่งซี้นะครับ ถามว่าผมมักบ่เงิน มันก็มักซุคนแหล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันเอาไปแล้วมันเล่นบ่ได้นะครับ ผมก็เสียดายเงินแทนนะครับ ผมก็เข้าใจหัวอกผู้ซื้อนะ ผมก็เป็นผู้ซื้อคือกัน เคยซื้อมานะครับ เคยผิดหวังมาคือกัน ผมก็เลยบ่อยากให้ผิดหวังคือกันนะครับ ผมก็พยายามเอาตัวที่แบ่งได้เว้าให้ฟังนะครับ จั่งเจ้าน้ำขบวนเนี่ย กำลังขันโยนอยู่นี่ครับ ผมก็บอกว่า ผมก็เอามา 35 นะครับ ผมขอค่าน้ำมันกับค่าเลี้ยงเนี่ย 400 นะครับ บ่รวมส่งก็ 3,900 นะครับ เขาคันราคาสุวรรณภูมิก็เกือบส่ำตัวนี้เด้พี่น้อง เกินกัน 100 เดียว ผมก็อยากให้เอาบักน้ำขบวนไปเล่นโลดครับ จั่งซี้นะ ความหมาย ตอนนี้สุวรรณภูมิมันก็ขนหล่นหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ขนหล่น ก็เลยพักซะก่อน เนี่ยกำลังขันโยนอยู่นี่ น้ำขบวน นกต่อหลักผม ผมอยากให้เอาตัวจั่งซี้ไปเล่นนะครับ มันเอาไปคือได้เล่นได้เลย บ่ต้องไปลีลาคาเฟ่นะ แต่คันสุวรรณภูมิมันก็เป็นนกป่าเมืองกาญก็จริงครับ แต่ว่าเอาไปแล้วมันเล่นบ่ทันได้ หรือว่าเล่นบ่ทันใจจั่งซี้ เล่นได้ไม้ มื้อละไม้สองไม้ เอาไปก็ผิดหวัง พี่น้องก็สิว่าผมจั่งซี้นะ มันบ่แม่นแต่เสียชื่อซื่อๆ คือผมว่านะ ซังกันพร้อมพุ้นนี่ครับ ก็เลยอยากให้เข้าใจคือกันกับนกตัวนี้แหละพี่น้องนะครับ ทุนมาผมก็เอามา เอานำเพิ่นมา 1,500 นะครับ เว้าตรงๆ เลย 1,500 แต่ค่าน้ำมันผมเติมไปนครปฐมนะ จากสมุทรปราการไปนครปฐม ผมเติมน้ำมันไป 800 มื้อนั้นนะครับ เอาไว้ฟังต้นทุนมันก็เป็นจั่งซี้นะ ค่านกนี่ 15 ค่าน้ำมัน 800 จั่งซี้นะครับ พอจะเปิดมันก็ต้องเปิดเกินราคาทุนนี่ไปแล้ว บัดนี้ถามว่ามันเหมาะมันสมไปในราคานี่ คัน 2,000 กว่า บ่ทันสมหรอกครับ นกเข้าเพนียดมื้อนี้มื้อแรกนี่ นี่ครับ ครั้งนี้ครั้งแรกนี่ มันก็เว้ายากพี่น้อง ผมก็คันซื้อราคานี่ก็คือผมอยากให้พี่น้องซื้อนกเก่งไปเลยจั่งซี้นะครับ เพิ่มก็เพิ่มอีก 1,000 หรือเพิ่มอีกพันกว่าๆ นี่ ได้นกเก่งไปเล่น ผมก็แนะนำนำขบวนนะครับ ผมบอกผู้ใดโทรมากับผมแนะนำนำขบวน สุวรรณภูมิผมบ่แนะนำเด้อ ทองผาภูมิก็ตาม เอาไปแล้วมันเล่นได้แน่บ่ได้แน่สิเสียชื่อครับ บ่เอา มันเป็นนกป่าเมืองกาญก็จริงนะครับ นกอิหยังก็เล่นได้พี่น้อง ผมบ่อยากให้ไปติดว่าต้องซื้อจากผมเด้อ ต้องซื้อนกป่าเมืองกาญไปเล่นเด้อ บ่แม่นครับ อาจารย์หลายๆ ท่านมันก็โทรมาหาผมเมื่อวาน มื้อเพิ่นหัดเล่นใหม่ เพิ่นก็โทรมาถามผมว่าผมซื้อแพงอยู่ครับป๋า นกแต่ละตัว เพราะผมไปซื้อแต่นก หนึ่งผมซื้อนกเก๋า สองผมซื้อนกมีคารมจั่งซี้นะครับ ก็อยากให้เว้าให้กันฟังตรงๆ คันหอนสิขายเลยนั่น ไปซื้อมา ซื้อมา ซื้อมา จากค่ายต่างๆ มาขาย ดีแน่บ่ดีแน่มาขายก็ ผมคิดว่าขายได้บ่โดนเลยนะครับ ขายได้บ่โดน เจ๊งครับ นกเฮาบ่ได้รับประกันให้ลูกค้า บ่ได้เล่นผ่านมือจั่งซี้ มันอันตรายพี่น้องนะครับ ผมบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้น แต่กี้ผมเคยเฮ็ดเด้ ซื้อมาได้สองสามมื้อลูกค้ามาถามซื้อต่อ ผมก็ขายเลยดอก เพิ่นอยากได้นะครับ เอาไปมันเล่นบ่ได้บาดนี้ครับ มันไม่เล่นนะอาจารย์ หยังจั่งซั้นจั่งซี้ บาดนี้ อ้าว ตกไกลเลยเด้อบาดนี้ ผมก็เลยเซาเฮ็ด บ่เฮ็ดนะครับ แม่นอยากได้ก็บ่อยากให้ เพราะว่าเอาไปแล้ว ผมบ่กล้ารับประกัน เว้าตรงๆ ครับพี่น้อง เว้าตรงๆ ให้ฟังตรงๆ จั่งซี้เลย ผมบ่แม่นว่าฮ้อนนายฮ้อนขายเด้ครับ มันว่าเป็นนายฮ้อยนกจั่งซั้นนะ คันมักนำจั่งเอาไป แต่ว่าคันบ่มักอีหลีอย่าเอาเถาะครับ มันสิเสียชื่อนะครับ เอาไปแล้วมันซังกันแหม ผมบ่ต้องการจั่งซั้นนะครับ ผมก็บ่ได้อิหยังจากช่องยูทูบเด้ครับ บ่ทันได้ค่าโฆษณาอิหยังคือเขาเด้ ผมก็ถ่ายเผยแผ่ความรู้ให้พี่น้องได้ฟังนำกัน แลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นมิตรภาพ เนี่ย คือจั่งตัวนี้มันก็บ่ทันขึ้นนี่พี่น้อง นกมันขาแดงๆ นี่พี่น้องสังเกตได้นี่ ยอดขุนพลนี่ นกป่าเมืองกาญตัวนี้ ขามันแดงอยู่ แต่ว่าความนิ่งมันครับ อายุกรงมัน 3 ปีแล้ว มันเลยนิ่งนะครับ เอาฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับพี่น้อง เข้าเพนียดมื้อแรกนะครับ วันอังคารแหกหมานนะครับ เป็นวันแข็งนะ ก็เลยแหกเอามื้อนี้ เป็นมื้อฝึกนกนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาเจ้าดาวไฟไปเล่นโรงเรียนนำดีมื้อนี้นะครับ เพราะว่าขนเต็มแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ห้องเริ่มคึกเริ่มหยังแล้ว เอาไปยืดเส้นยืดสายก่อน เพราะว่าตั้งแต่พี่เจี๊ยบเพิ่นเอาไป เพิ่นก็บ่ได้ฝึกจักเทื่อเลย เพราะฉะนั้นเอาไปมาคืนฟอร์มกันครับ ว่าสิไล่เจ้าดาวไฟใส่เพนียดไปแอบพี่น้อง โอ้ย เราไปบ่ทันได้ดอกครับ นกมันลงครับ นกมันเปลี่ยนที่อยู่ ไปอยู่กับเพิ่นแล้วก็กลับมาอยู่กับผมอีกนะ มันเปลี่ยน มันปรับสภาพอยู่ครับ นกกำลังลงพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลยตัว ขากะแดงนะครับ คันนกสีจั่งซี้นี่ ผมบ่แนะนำให้ FC เอาออกฝึกนะครับ คันนกของท่านสีแบบนี้อยู่ เพราะว่ามันบ่ทันห้าวนะครับ เอาออกไปมันก็บ่สู้ดอกพี่น้อง อาจจะขันโยนยกหนึ่งสองยกนะครับ ผมบ่แนะนำให้ไปฝึกนะครับ คันสภาพนี้ เพราะว่าขามันแดงๆ พี่น้องสังเกตขาเลย คันขาแดงจึ่งขึ่งนี่ออกบ่ได้ครับ ต้องขาสีขาวๆ จักหน่อย ขามนๆ โตมนๆ นะครับ นกมันขึ้น พี่น้องสังเกตนกเชลยก็ได้ครับ ยามเฮาต่อได้อยู่ป่านี่ ขนมันสิมนเด้นะครับ ขนมนติดเสียกบ่ได้ลางเทื่อ ติดตาข่ายพุ้นล่ะครับ นี่ครับ บ่ทันขึ้นนะ ฝึกบ่ทันได้ เราสิเอาเจ้าสุวรรณภูมิไปแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เบิ่งแล้วบ่หล่นอีกนะ ขน สิเอาไปฝึกอยู่โรงเรียนครับ มี 10 แต้มแล้ว เวลาแต้มที่ 11 เจ้าดาวไฟนี่มี 4 แต้มนะครับ เอาพักไว้ก่อนครับ ให้มันขึ้นๆ ก่อนจั่งสิไปฝึก เอานกมาฮอดโรงเรียน ลมแฮงพี่น้อง โอ้ย เอาขึ้นบ่ได้ครับแบบนี้ ลมบักอย่างแฮงเลย คันต่อในพุ่มหนาๆ นี่อาจสิได้อยู่ครับ เพราะว่านกมันเข้าพุ่มเนาะ คันอยู่บ้านเฮานะครับ นี่ เจ้าสุวรรณภูมินะครับ เอามาน่าสิบ่ได้ขึ้นครับ เมื่อกี้ทีมงานเพชรปฐมก็โทรมาพี่น้อง เพิ่นกำลังไปต่ออยู่เมืองกาญจน์นะครับ เอานกใหม่ไปฝึกว่าซั่นว่า รอติดตามผลงานนำกันครับผม เพิ่นชวนอยู่ล่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ว่างๆ ก็สิไปนำเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ป่าสูงเมืองกาญจน์นะครับ แถว มันบ่ไปไกลเพิ่นว่า แถวศรีสวัสดิ์ แถวทองผาภูมินี่ล่ะบ้าน บ่ไกลปานใดพะนะ ช่วงสวยๆ มาลมนิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง ประมาณ 11 โมงนี่นะครับ ใกล้เที่ยงแล้ว เอาเจ้าสุวรรณภูมิขึ้นจักคราวครับ จักไม้สองไม้ครับ มันลมแฮงก็จั่งสิเอาลงครับ ผมย้านมันสาวมันล้มนะครับ ใส่ค้อนสักนี่แหละครับ ค้อนที่ใส่เจ้าสำอางมื้อนั่นล่ะ จะขันบ่ขันบ่ นกมันอยากขนหล่นหน่อยหนึ่งครับ สำหรับเจ้าสุวรรณภูมิ ค่ำแล้วครับพี่น้อง 4 โมงครึ่งแล้วครับ เอาลงแล้ว เจ้าสุวรรณภูมินะครับ มื้อนี้ทีมงานเพชรปฐมมันไปต่อเมืองกาญจน์เพิ่นหมานอยู่เด้อพี่น้อง เราสิฟังข่าวเพิ่นว่าเพิ่นเอาตัวใดไปแน่ครับผม สุวรรณภูมิกะสิพักจักคราวครับ ให้ขนเต็มซะก่อนจั่งสิเล่นอีกนะครับ อันนี้มายืดเส้นยืดสายซื่อๆ ดอกครับ มาเล่นโรงเรียน มื้อนี้ก็อากาศบ่ดีครับพี่น้อง ลม อากาศครึ้มๆ นะครับ ลมๆ จั่งใดดอก เอา ค่อยว่ากันครับผม อันนี้มีส่งเอียดนะครับ ไปกาญจนบุรี แล้วก็ไปขอนแก่นนะครับอำเภอชุมแพ แล้วก็ ของพี่เจี๊ยบนะครับ สมุทรปราการ2 โลอันนี้บ่ได้ส่งครับปนิเมาเอง อันนี้ส่งไปกาญจนบุรีครับเป็นลูกค้า เคยสั่งไปแล้ว5 โลนะครับ รอบนี้เอา5 โล ครับผมขอบพระคุณครับให้ไปหลายอยู่พี่น้องเพราะว่า ดินบ่ทันแห้งดีนะครับให้ไป ตากจักน้อยก็ สิโอเคแล้วครับผม เอียดสำหรับนกเขานะครับ ครับอันนี้กิโลหนึ่งก็ให้ไปพอละครับพี่น้องเกือบกิโลครึ่งพอละนะครับ FC จากชุมแพขอนแก่นครับขอบพระคุณครับผม ส่งเพิ่มเติมอีกสองถุงนะพี่น้องสองเจ้านะครับ อันนี้3 กิโลไป จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเนี่ย เพิ่นหัวตะโอนขึ้นมานะครับ3 กิโลก็แถมไปเกือบ3 กิโลครึ่งนะครับ ก็ถุงนี้ไปจังหวัดชลบุรีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม ส่งมานี่ส่งซีนะครับ มารับหนึ่ง ขอบพระคุณหลายๆครับผม ครับอันนี้เป็นไม้กระดูกใสนะครับพี่สุนทร FC จากช่อง YouTube นะครับ สั่งไป20ท่อนนะครับแถมไปให้ประมาณ23 24ท่อนหมดแล้วครับผม สำหรับยาท้ายทองนกนะครับ ส่วนถุงนี้นะครับ ไปค่ายเพชรปฐมนะครับพี่ตั้ม เอามาทดลองดูหน่อยกันว่าเอาขอบพระคุณครับ ที่ให้การสนับสนุนครับผม สนใจดินเหยียด <coughs> หรือว่าไม้กระดูกใสโทรมาได้ครับผม 0887413944 นะครับหรือว่าพเนียดพอใช่นะครับโทรมาสอบถามเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกรงนกพี่น้อง มาส่งดินเหยียดแล้วก็ เอาเจ้านำขบวนนะครับ ออกมาขึ้นสายไฟอีกหน่อยพี่น้องพ่อบ่ลืมวีซ่านะครับ พักโดนแล้วหลังจากกลับมาตะบานนะครับกำลังคึก เจ้านำขบวนนะครับ นกต่อสามแบบต้นไม้สายไฟแล้วก็กระโจมครับพี่น้อง เอาตัวน้ำกันครับผม คอนยามมื้อแลงก่อนสิคำ บ่ได้ยินเสียงนกอะครับพี่น้องมันรถแล่นหลายครับ กำลังเหียกอยู่ครับเจ้านำขบวน ครับ เอาลงแล้วพี่น้อง บ่มีนกป่านะครับ มันมีอยู่ มันก็บ่เข้ามาใกล้พี่น้อง มันอยู่คนละฝั่งถนน พอหอมปากหอมคอครับ พอบ่ลืมวิชานะ สำหรับการต่อสายไฟ ประมาณนี้แหละครับผม ฝึกเอานกใหม่เข้าเพนียดนะครับ แหกวันอังคารแล้วก็เอานำขบวนไปฝึกอยู่โรงเรียนครับ เอ้ย เอาเจ้าสุวรรณภูมินะครับ ไปฝึกอยู่โรงเรียนนะครับ มื้อนี้อากาศลมๆ พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็เอานำขบวนมาแทงสายไฟเล่นไม้หนึ่งครับ ก่อนสิค่ำ อันนี้แหละครับผม เพนียดแซมไว้จนว่าแห้งหมดแล้วครับ บ่ทันได้แซมอีก เอา เจอกันวันหยุดครับพี่น้องครับ จั่งสิไปหาออกไม้จักไม้สองไม้นะครับ พอบ่รบกวนเขาเจ้านะครับ เพราะว่าคันวันเสาร์อาทิตย์ คันเฮาบ่เอานกไปต่อนี่มันขันใส่กัน มันเป็นช่วงวันหยุดเขาเจ้าสิว่านะครับ เฮาต้องเอานกลงมาฝึกข้างล่าง ครับผม ฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับ แล้วพากันไปเอากระด้งใส่กรงใหม่ก่อนพี่น้อง ครับ พอดีผมสั่งกระด้งนะครับ เคยสั่งเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ อันนี้รอบที่สอง จากจังหวัดตากครับพี่น้อง ราคาถูกก็ขายในกลุ่มนกเขานะครับ กลุ่มขายเครื่องจักสานนี่ ใบละ 60 บาทหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขนาด 15 นิ้วครับ ขนาด 15 นิ้ว วันนี้สิมาใส่กรงใบนี้พี่น้องนี่ เป็นกรงพ่อหวาดเฮ็ดให้แต่ปีกายปีก่อนล่ะครับ แต่ก่อนมาบรรจุอีกมั้งนี่ ชุดนี้ ผมลงแลกเกอร์ไว้แล้ว เป็นไม้ที่แก่นะครับ มอดบ่กินเลย ชุดหลังนี่กินนะครับ ไม้อ่อน อันนี้เป็นค้อนสะแก ค้อนมอดก็บ่กินนี่พี่น้องนะครับ แปลกอยู่ อันนี้ผมสิมาใส่กับกรงใบนี้ครับ เอามาเมื่อวานนี่ครับผม สิเปลี่ยนใส่เจ้ายอดขุนพลนะครับ หลังจากที่ออกฝึกมื้อนี้แล้วนะครับ นอนกรงเก่าคืนหนึ่ง แล้วก็มื้ออื่นก็สิเข้ากรงใหม่เลยพี่น้อง เจ้ายอดขุนพลนะครับ นกป่าเมืองกาญจน์ ที่แบ่งมาจากค่ายเพชรปฐมล่าสุดนะครับพี่น้อง แหกวันอังคารไปแล้วมื้อนี้นะครับ แล้วก็มื้ออื่นผมสิเอาใส่กรงใหม่ ก็ได้สิปรับจักหน่อยครับ เป็นค้อนไม้สะแกนะครับนี่ ค้อนเกี่ยว ชุดนี้พ่อหวาดเฮ็ดให้ ปีน่าสิเป็นปี 65 <coughs> นะครับ 65 ก่อนไปบรรจุนะครับ ประมาณเดือนกุมภา มีนา 65 เนี่ยแหละครับ แก่ดีครับไหม ผมสั่งมานำกันสองใบนะครับ อันนี้ขนาด 16 นิ้วครับ สิใส่ใบนี้ครับกรง ใส่ใบที่เฮ็ดล่าสุดนะครับ ที่ไปหาเพิ่น อันนี้ค้อนแจ้งครับพี่น้อง บ่ทันลงแลกเกอร์ครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์สิลงแลกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วก็สิใส่ชุดนี้นะครับ ตั้งใจว่าสิหานกริวตันมาใส่ล่ะพี่น้องนี่ <laughs> บ่รู้ว่าสิหาได้บ่ครับ หาคารมดีๆ หน่อย ป่าลอย ราคาบ่เกี่ยงนะครับ ว่าแต่ขอให้เป็นป่าลอยแล้วก็เป็นนกริวตัน เพราะฉะนั้นก็คู่อ่างไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ถี่ครับ ถี่แฮง ก็ชุดนี้ก็ถี่คือกันล่ะครับพี่น้องนี่นะครับ ถี่คือกัน ครับ เป็นกรงพ่อสวาทนะครับ ส่วนใบนั้นเป็นขนาด 18 นิ้วครับ 18 นิ้วกระด้ง ราคาบ่แพงนี่พี่น้องนะครับ จากจังหวัดตากก็พอใช้นะครับ สำหรับฮองขี้นกก็ซื้อบ่ต้องเอาลาย บ่ต้องเอางามดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้ผมเก็บถุงไว้ ผมสิให้ FC เบิ่งเบอร์โทรเพิ่นครับ เบอร์โทร ที่อยู่ ชื่อร้านนะครับ นี่ สุกัญญา คมขันนะครับ พี่น้องแอดเฟซชื่อนี้เลยก็ได้นะครับ ทักไปหาเพิ่นโลดนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับ โทรศัพท์ 084 086 8728 นะครับ นี่กรงผมสั่งมาชุดที่ 2 ครับ อันนั้นคือชุดแรกนะครับ ผมสั่ง 18 กับ 19 นิ้วมา แต่ว่า 19 นิ้วมันใหญ่โพด ผมก็เลยให้แม่ไปตากปลาตากหยังซะซั่นดอก บัดนี้ผมก็เลยเอาใบนั้นมา ส่วนนี้เป็นชุด 16 นิ้วครับนี่ 16 นิ้ว สำหรับฮองถาดฮองขี้นกนะครับ ก็โทรไปหาเพิ่นได้พี่น้อง อันนี้บ่แม่นว่าเพิ่นจ้างโฆษณานี่ ผมว่าราคาถูกนะครับพี่น้อง สองใบนี่ผมสั่งมา 100 กว่าบาทรวมส่งไหมครับนี่ นี่ 15 นิ้วนี่ 15 นิ้วกับ 16 นิ้วนี่ผมสั่งมานะครับ 100 กว่าบาทรวมส่ง ตะกี้ผมบ่รู้ ผมก็ซื้อนำกลุ่มนี่แหละครับ ใบละ 100 ใบละ 140 รวมส่ง โอ้ แพง อันนี้ผมซื้อ 140 ได้สองใบ รวมส่งพร้อมครับ ถูกๆ พี่น้อง นี่สำหรับใส่ ก็สิไล่เจ้ายอดขุนพลใส่นี่นะครับ คันหานกหลิวตันคูอ่างได้ <laughs> ใส่กรงนี่ครับผม เอา ประมาณนี้ครับ จั่งว่ากันวันหยุดครับพี่น้อง ก็สิมีทริปไปเมืองกาญจน์อยู่ครับ แต่ว่างานแข่งบ่น่าสิได้ไปครับ เพราะว่าติดประชุมผู้ปกครองพี่น้อง วันที่ 24 นะครับ วันอาทิตย์ ประชุมผู้ปกครองเขาประชุมวันอาทิตย์ครับ เพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานนะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็นมื้อนั้น ก็เลยบอกพี่ตั้มแล้วว่าบ่ได้ไป แต่ว่าอาจสิไปหลังจากนั้นหรือก่อนนั้นก็บ่จักครับ เพิ่นว่าสิพาไปจักเทื่อหนึ่งอยู่นะครับ ผมสิเอาเจ้าสำอางกับเจ้านำขบวนขึ้นไปต่อนะครับ ทั้งสองตัว ขันบ่ขันเดี๋ยวรู้เรื่องพี่น้อง เอาฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ